โอ้ยทำไมร้อน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอิงดาวนะคะ วันนี้เราก็มาพูดกันเรื่องกรรมอีกนะคะ ที่ พระพุทธองค์ได้กล่าวไว้ แอดมินก็จะ มาอ่าน อาจจะ ไม่ถูกใจท่านบ้าง ท่านทั้งหลายก็ก็ขออภัยนะคะ เพราะว่า ยังไม่เคย อ่านพระสูตรนะคะ ทางสองสายที่ไม่ควรเดิน ภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่ แหล่งดิ้นไปสุดโต่ง อยู่สองอย่างที่ บรรพชิตไม่ควร ข้องแวะด้วย สิ่งที่แล่นไป สิ่งที่แล่นดิ่งสุด โต่งนั้นคืออะไร คือการประกอบตนพัวพันอยู่ ด้วยความใคร่ ในกามทั้งหลาย อันเป็นการกระทำ ที่ยังต่ำ เป็นของชาวบ้าน เป็นของชั้นปุถุชน ไม่ใช่ของ พระอริยเจ้า ไม่ประกอบ ประโยชน์ การประกอบความเพียรในการ ทรมานตน ให้ลำบาก อันนำพาซึ่งความทุกข์ ไม่ใช่ของพระอริยเจ้า ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ สองอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลาง ที่ไม่ดิ่งไปหาสิ่งสุดโต่ง สองอย่างนั้น เป็นข้อปฏิบัติที่ตถาคต ตรัส รู้เฉพาะแล้ว เป็นข้อปฏิบัติ ทำให้เกิดจักษุ เป็นข้อปฏิบัติทำให้เกิด ญาณเป็นไป เพื่อความสงบ เพื่อความรู้ รู้อันยิ่ง เพื่อความตรัสรู้พร้อม เพื่อนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลาง ที่ไม่ดิ่งไปหาที่สุดโต่งสอง อย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลาง นั้นคือข้อปฏิบัติอันเป็นหนทางอันประเสริฐ ประกอบอยู่ ด้วยองค์แปดประการนี้เอง องค์แปดประการคืออะไรเล่า สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ บาปกรรมเก่าไม่อาจสิ้นไปด้วยการทรมานตนเอง มหานามะ คราวหนึ่งเราอยู่ที่ภูเขาคิชฌกูฏ ใกล้กรุงใกล้ราชคฤห์ ครั้งนั้นพวกนิครนถ์เป็นอัน มากประพฤติ ประพฤติ วัดยืนอย่าเอ่อประพฤติ วัดยืนอย่างเดียว งดการนั่ง อยู่ณที่ กาล การศิลา กาศิลา ข้างภูเขา อิสิคิ อิสิคิลิ ต่างประกอบความเพียรแรงกล้า เสวยเวทนาอันเป็นทุกข์ ก้าวแกร่งแสนเผ็ด มหานามะ ครั้งนั้น เป็นเวลาเย็น เราออกจากที่ ที่เล้นแล้วไปสู่ ไปสู่กาลศิลา ข้างภูเขา อิสิคิลี อันพวกนิโครนประพฤติ กิจวัตรรออยู่ได้กล่าวกับ พวกนิโครนเหล่านั้นว่า ท่านผู้นี้เป็นนิโครนทั้งหลาย เพราะอะไรหนอพวกท่านถึง ทั้งหลายจึงประพฤติยืนไม่นั่ง ประกอบความเพียร ได้รับเวทนาอันเป็นทุกข์ ก้าวแข็งแสบเผ็ด ดังนี้ มหานามะ นิครนถ์เหล่านั้นได้กล่าวกะเราว่า ท่านผู้มีอายุ ท่านนิโครนทบุตรเป็นผู้รู้สิ่งทั้งปวง เห็นสิ่งทั้งปวง ได้ยืนยันญาณสทัศนะของตนเองโดยไม่มีการยกเว้นว่าเมื่อเราเดินอยู่ ยืนอยู่ หลับอยู่ ตื่นอยู่ก็ตาม ญาณทัศนะของเราย่อมปรากฏติดต่อกันไม่ขาดสายดังดังนี้ ท่านนิโครนทบุตรนั้น กล่าวไว้อย่างนี้ว่า นิโครนผู้เจริญ บาปกรรมในกาลก่อนที่ได้ทำไว้มีอยู่แล พวกท่านจงทำลายกรรมนั้นให้สิ้นไปด้วยทำทุกกิริยาอันอันแสบเผ็ดนี้อนึ่ง เพราะความการเพราะการรวมสำรวมกายวาจาใจ ในบัดนี้ย่อมเชื่อว่าไม่ได้กระทำกรรมอันเป็นบาปอีกต่อไป เพราะการเผาผลาญกรรมเก่าให้ไม่เหลือ เพราะการและเพราะการไม่กระทำกรรมใหม่กระทำต่อไปก็ขาดสาย เพราะกรรมขาดสายก็สิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมก็สิ้นทุกข์ เพราะสิ้นทุกข์ก็สิ้นเวทนา เพราะสิ้นเวทนาก็สิ้นหมด ก็เหือดแห้งไปดังนี้ คำสอนของท่านนาฏบุตรนั้น เป็นที่ชอบใจและควรแก่เรา เพราะพวกเราก็เป็นผู้พอใจต่อคำสอนนั้นด้วยดังนี้ มหานามะ เราได้กล่าวคำนี้กะนิครนถ์เหล่านั้นสืบไปว่า ท่านผู้นิรัตนิครนถ์ทั้งหลาย ท่านอยู่ ท่านทั้งหลายรู้อยู่หรือว่าพวกเราทั้งหลายได้มีแล้วในกาลก่อน หรือว่ามิได้มี ไม่ทราบเลยท่าน ท่านผู้นิครนถ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย รู้อยู่หรือว่า พวกเราทั้งหลายได้ทำกรรมที่เป็นบาปแล้วในกาลก่อนหรือ หรือว่าพวกเราทำไม่ได้แล้ว ไม่ทราบเลยท่าน ท่านเป็นท่านผู้เป็นผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย รู้อยู่หรือว่าพวกเราทั้งหลายได้ทำกรรมที่เป็นบาปอย่างนี้นี้ในกาลก่อน ท่านเป็นผู้เป็นท่านเป็นผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายรู้หรือว่า ทุกข์มีจำนวนเท่าไหร่ มีจำนวนนี้นี้ได้สิ้นไปแล้ว และจำนวนเท่านี้เท่านี้จะสิ้นไปอีกหรือว่า ถ้าสิ้นถ้าทุกข์นี้สิ้นไปอีกจำนวนเท่านี้ ทุกข์ก็จะจักไม่มีเหลือ ท่านผู้นิครนถ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายรู้หรือว่าอะไรเป็นการละเสียซึ่งสิ่งอันเป็นอกุศลและทำสิ่งที่เป็นอกุศลให้เกิดขึ้นได้ในภพปัจจุบันนี้ ไม่เข้าใจเลยท่าน มหานามะ เราได้กล่าวคำนี้กะนิครนถ์เหล่านั้นสืบไปว่าท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลายดังนี้ได้ฟังแล้ว ท่านทั้งหลายได้รู้อยู่ว่าเราทั้งหลายได้มีอยู่ในกาลก่อน หรือไม่ได้มีแล้วในกาลก่อน อะไรเป็นกะเป็นการละเสียสิ่งอันเป็นอกุศลแล้ว และทำสิ่งที่เป็นกุศลให้เกิดขึ้นได้ในภพปัจจุบัน ครั้งเมื่อรู้และรู้อย่างนี้แล้ว ชนชนทั้งหลายเหล่าใดในโลกที่เป็นพวกพราหมณ์มีฝ่ามืออันคว่ำอันคว่ำไปโลหิตมีการทำงานอย่างกะฝะหลังภายหลังมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วย่อมบรรทุกภาชนะในพวกนิครนถ์ทั้งหลายละกะมัง ก็เป็นคำซับซ้อนนะคะ ซึ่งก็ ค่อยๆเรียบเรียงจะจะเข้าใจนะคะ ขอลงคลิปก่อนนะคะ